สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์ สำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันนะคะ อิทธิพลของไพ่สิบถ้วยนะคะ ไพ่ความรัก ไพ่มิตรภาพ ไพ่ครอบครัวนะคะ เจอไพ่หอคอยเข้ามากระทบนะ คือบางคนอาจจะมีเรื่องให้ต้องจัดการ อาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวหรือธุรกิจก็ได้นะคะ หรือมีการปรับเปลี่ยนนะคะ มีการยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ ฉันก็ถือว่าเป็นไพ่ที่เข้ามากระทบและเป็นไพ่ที่แบบว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หรือปัญหาการทะเลาะวิวาทภายในครอบครัวหรือเครือญาติเนี่ยก็ต้องแบบระมัดระวังด้วยนะคะ อิทธิพลของไพ่นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางยังเข้ามาอยู่นะ คือบางคนอาจจะมีเรื่องของการเดินทางทั้งในและต่างประเทศ หรือแม้แต่เรื่องของการทำงานต่างๆ ก็อาจจะเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกนะ เพราะมันอิทธิพลของไพ่ต่างชาตินะคะ ไพ่ The World กับไพ่ The Sun เนี่ยเขาเรียกว่าไพ่ Go Inter นะ ก็จะมีคนรู้จักค่อนข้างมากแล้วเป็นไพ่รางวัลด้วยนะ อาจจะเป็นเดือนที่จะได้รับรางวัลหรือได้รับเกียรติยศบางอย่างสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎนะ คือบางคนอาจจะมีข่าวดีเรื่องการเรียนการศึกษาหรืออาชีพการงานเนี่ยนะคะ ก็ได้รับการยกย่องหรือเป็นบุคคลตัวอย่างด้วยนะคะ ฉันถือว่านะคะเป็นไพ่ที่ยังเข้ามานะทำให้ส่งผลในด้านดีนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ มันก็จะมีไพ่เสียหายคือไพ่หอคอยกับอัศวินดาบ ก็อย่าใจร้อนใจเย็นๆ เดือนนี้แบบอารมณ์จะค่อนข้างร้อนแรง แต่ถ้าเราใช้ความร้อนแรงนะคะในเรื่องของการสร้างเม็ดเงินหรือสร้างงาน อันนี้มองว่าดี แต่ถ้าใช้อารมณ์ร้อนมากๆ แล้วไม่แคร์ความรู้สึกใคร คือไพ่หอคอยเนี่ยมันไปกระทบกับไพ่สิบถ้วยซึ่งเป็นไพ่อารมณ์ คือไม่แคร์ความรัก ไม่แคร์คนในครอบครัว หรือไม่แคร์ความรู้สึกใครอ่ะ มันจะทำให้เราแบบถูกลดความนิยมลงนะคะ แล้วก็อยู่อย่างโดดเดี่ยวนะ ตรงส่วนนี้นะคะ เราก็ต้องไปปรับด้วยนะคะ แต่มองว่านะคนที่เกิดราศีกรกฎเป็นคนเก่ง เป็นคนแกร่งนะ เพราะมีอิทธิพลของไพ่ความเป็นผู้นำค่อนข้างสูง เวลามีไพ่ความเป็นผู้นำเนี่ยจะมีความเด็ดขาดค่อนข้างมาก และเวลามันไปเจอไพ่หอคอยเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ไม่คิดเสียใจทีหลังด้วยนะคะ ฉะนั้นตรงส่วนนี้อาจจะเป็นข้อดีกับเรื่องงานนะคะ หรือเรื่องของการเงิน แต่ข้อเสียในเรื่องของการตัดสัมพันธ์หรือการตัดสินใจอย่างรวดเร็วเนี่ยต้องระวังในเรื่องของคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวด้วย อย่าตัดสินใจแทนคนอื่น อย่าเอาอารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้งนะ ต้องถามความคิดเห็นด้วย แล้วก็เน้นการบริการในช่วงนี้ เน้นในเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์หรือมิตรภาพเพื่อนฝูงนะคะ ให้เยอะนะ จะทำให้นะคะในเรื่องของความนิยม แม้แต่เรื่องของธุรกิจการงานได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ รวมถึงบางคนอยู่ในช่วงที่มีการโยกย้ายบ้าง มีการปรับปรุงต่อเติมบ้านอยู่อาศัยด้วยนะ คือตำแหน่งของตัวบ้านมันเป็นตำแหน่งที่ไม่ได้อยู่ติดบ้านน่ะ บางคนก็อาจจะต้องย้ายออกไปชั่วคราวนะคะ แล้วก็มีการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมบ้าง อาจจะย้ายออกไปประมาณสี่เดือนประมาณเนี้ย ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ นี่ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่มันเกิดประโยชน์นะคะสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ ตำแหน่งของหัวหน้ายังเป็นตำแหน่งที่ดีนะเพียงแต่ว่านะคะหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเราก็ต้องสร้างผลงานให้เยอะนิดนึงนะอย่าเอาแต่เย้าหยอกอย่างเดียวนะไม่งั้นหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงอ่ะจะมองว่าเราเป็นคนที่ไม่เอาการเอางานนะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่า สามวันดีสี่วันไข้อ่ะเดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำกับเรื่องงานจะต้องสร้างผลงานนะคะให้กับตำแหน่งของหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงให้เห็นผลงานของเราให้มากหน่อยนะคะเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารจะได้คนเก่งนะเข้ามาช่วยเหลืองานแล้วก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องลูกด้วยลูกอาจจะนำข่าวดีหรือความสำเร็จด้านการเรียนการศึกษามาให้รวมถึงเรื่องของงานด้วยนะคะตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนี่ดีมากเลยนะเพื่อนร่วมงานจะเข้ามาส่งเสริมดวงในช่วงนี้ค่ะแล้วก็ทำให้เกิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆนะคะการทำงานนะคะในช่วงเดือนนี้สำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎถือว่ายังส่งผลในด้านดีเพราะว่าเป็นเดือนที่มีการเริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะคนที่เกิดราศีกรกฎมีความคิดแล้วล่ะอยากจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่นะคะอิทธิพลของไพ่หนึ่งไม้หกไม้นะมีการขยายกับเรื่องของงานฉันถือว่างานในช่วงนี้ยังสามารถนะคะเคลื่อนไหวได้นะคะแล้วยังส่งผลดีอยู่เพียงแต่ว่าในต้นตัวบุคลากรต่างๆกับเรื่องงานอาจจะต้องนะคะ หามาให้สอดคล้องกับเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ด้วยนะจะทำให้นะคะการทำงานหรือการเคลื่อนไหวใหม่ๆในช่วงนี้นะคะเกิดความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นส่วนเรื่องของการเงินนะคะเขามองว่ารายได้มาจากงานนะถือว่าการเงินยังส่งผลดีนะคะเพียงแต่เดือนนี้ยังเห็นที่ผลของไพ่การขายทรัพย์สินนะคะออกไปเหมือนว่าการเซ้งกิจการเราได้เงินมาหรือว่าการเงินที่มาจากการชดเชยการเงินที่มาจากการประกันนะคะหรือแม้แต่บางคนนะคะอาจจะมีเรื่องของการเงินที่มาจากการกู้เงินก็ได้นะฉะนั้นเห็นในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นแต่มันจะมาเป็นการเงินที่มีการแลกเปลี่ยนอะมีการขายทรัพย์สินถึงได้ตังค์หรือมีการไปกู้ไปจำนำจำนองถึงมีเงินเข้ามาหมุนตรงส่วนนี้อันนี้มองว่ายังเห็นอยู่แล้วก็เรื่องของการเงินชดเชยต่างๆยังเข้าหาสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎนะเพียงแต่ว่าในตำแหน่งของบ้านอยู่อาศัยนะคะยังมีค่าใช้จ่ายจุกจิกอยู่นะฉะนั้นในเรื่องของการเงินต่างๆก็อยากจะให้วางแผนให้มากนิดนึงในช่วงนี้นะคะแต่ถือว่าถ้ามองโดยรวมแล้วมันก็ยังเป็นเดือนที่ยังค้าขายคล่องตัวนะสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎแต่มันมีเหตุให้ใช้จ่ายกับคนในครอบครัวนะอันนี้ก็ให้ไปวางแผนแล้วก็เรื่องสุขภาพด้วยเรื่องอุบัติเหตุหรือสิ่งที่ไม่ได้วางแผนกับเรื่องของการเงินน่ะมันอาจจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันกระทันด่วนนะเราก็ต้องวางแผนหรือเตรียมเซฟกับเรื่องของการเงินเอาไว้ด้วยนะไว้ไว้ปกป้องตัวเองนะคะหรือไว้ใช้จ่ายยามที่จำเป็นจริงๆอะนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่สำหรับคนโสดมีดวงพบรักกระทันหันค่ะนะถือว่านะคะเป็นความสัมพันธ์ที่คนโสดมีโอกาสจะพบรักกระทันหันนะมีดวงที่จะพบรักแท้นะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่เป็นคู่กันนะเพียงแต่เดือนนี้นะคะมีที่ผลของไพ่หอคอยปัญหาความไม่เข้าใจภายในครอบครัวนะปัญหาความร้อนรุ่มกุ้มใจนะคะแล้วก็อิทธิพลของไพ่เดอะฟูบางทีอยากอยากอยู่คนเดียวนะคะหรือว่าบางทีมีครอบครัวแล้วไปไหนไปคนเดียวไม่สนใจไม่แคร์ใคร I don't care นะฉันไปคนเดียวนะแต่ว่ามีภรรยาอยู่มีลูกอยู่ก็ไม่ได้สนใจอ่ะไปคนเดียวเลยไปไหนไปกันนะคะแต่ไปกับคนอื่นนะไม่ไปกับคนในครอบครัวฉะนั้นตรงส่วนนี้ต้องไปปรับถามว่า สามีภรรยาเป็นคู่กันไหมเป็นคู่กันนะคะเป็นคู่รักที่เป็นคู่แท้ด้วยนะฉันต้องปรับนะคะเราก็ต้องเติมความหวานกันให้มากนิดนึงนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะจริงๆคนที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยนะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะอย่างที่พูดไปตอนต้นไพ่ The World ไพ่ The Fool ไพ่ The Sun นี่เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงการหมายความว่าคุณทำงานด้านวงการไหนคุณจะมีคนนับหน้าถือตาหรือมีคนรู้จักมากไม่ว่าจะเป็นวงการศึกษาวงการข้าราชการวงการนักธุรกิจหรือวงการด้านการบันเทิงหรือเป็นนักข่าวพิธีกรเป็นดาราคุณก็จะเป็นคนที่นะคะ มีคนรู้จักหรือมีคนติดตามนะคนที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยเพียงแต่ชื่อเสียงเนี่ยนะคะมันไม่ได้ยืนยาวถ้าเราทำในสิ่งที่ดีชื่อเสียงจะยืนยาวแต่ถ้าเราเอาแต่ใจตัวเองนะคะไม่สนไม่แคร์ใครแล้วก็ทำพฤติกรรมแย่ๆนะรับงานมาก็รับมาแล้วแล้วก็ไม่ไปทำงานนะคะเลื่อนชะลอนะคะหรือนะคะไม่สนอ่ะฉันมีชื่อเสียงเธอต้องง้อฉันแบบนี้นะคะก็จะเป็นแทนที่จะเป็นดาวรุ่งนะจะเป็นดาวร่วงเอานะฉะนั้นตรงส่วนนี้มันขึ้นอยู่กับผลการกระทำด้วยนะฉะนั้นต้องสร้างผลงานสร้างชื่อเสียงนะคะให้มันแบบยาวนานนะสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎนะในเรื่องของสุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะก็ต้องระมัดระวังหรือดูแลเพราะอิทธิพลของไพ่หอคอยเนี่ยคือเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่แล้วนะคะก็ต้องรอบคอบให้มากนะคะอิทธิพลของไพ่หอคอยชนไพ่สิบถ้วยคนที่ตั้งครรภ์อยู่ต้องระวังการแท้งบุตรหรือคนที่อยากจะตั้งครรภ์ก็อาจจะมีบุตรยากหรือแม้แต่พอตั้งครรภ์แล้วก็แท้งง่ายฉันต้องดูแลแล้วก็อิทธิพลของไพ่หอคอยเข้าไปเคลื่อนไหวตำแหน่งใกล้ไพ่สิบถ้วยเรื่องของอาหารการกินไขมันในเลือดน้ำหนักตัวนะคะก็ต้องดูแลด้วยนะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องของลำคอด้วยนะมีอาการเป็นตะคริวบ่อยนะเรื่องของลำไส้ไม่ค่อยดีนะคะช่องท้องกระเพาะอาหารนะคะก็ค่อนข้างมีกรดนะคะหรือมีแก๊สเยอะนะคะรวมถึงนะคะโครงสร้างกระดูกค่ะนะคะมีอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปวดเหงือกปวดฟันปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่าอาการปวดกระดูกนี่มักเป็นเรื้อรังนะฉะนั้นตรงส่วนนี้ต้องดูแลติ่งนิดนึงฉะนั้นเดือนนี้นะคะมีอิทธิพลของไพ่หอคอยปรากฏขึ้นไพ่หอคอยไม่ใช่แต่ไพ่ความเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออุบัติเหตุอย่างเดียวนะยังเป็นไพ่โรงพยาบาลด้วยบางคนแบบเข้าๆออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเลยนะฉันต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้มากนิดนึงในช่วงนี้ก็ไปตรวจสุขภาพค่ะแล้วก็หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นิดนึงนะเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตานะคะจะทำให้ปัญหาหรือว่าในเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยนะลดน้อยถอยลงไปนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอาทิตย์นะคะส่งผลดีกับเรื่องงานค่ะโดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านการบริการนะคะหรือทำงานธุรกิจครอบครัวนะคะ หรือธุรกิจบ้านอยู่อาศัยคอนโดอาหารการกินน่ะนะนี่ถือว่าถูกโฉลกมากหรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีค่ะการเงินรายได้ดีค่ะนะคะการลงทุนเกิดกำไรนะหรืออาจจะมีข่าวดีการเงินมาจากคนในครอบครัวหรือคนรักด้วยส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีดวงพบรักแท้เลยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ เป็นความรักที่ดีเป็นคู่กันค่ะ คราวนี้มาดูคนโสด คนโสดท่านนี้ยังโสดอยู่ ยังไม่เห็นในเรื่องของความรัก มองเพื่อนน่ะ เพื่อนข้างๆตัวเองอ่ะ อาจจะเป็นเพื่อนที่อยู่กับเรามานานมาก อยู่เป็นสิบปี ไม่สิบปีก็เจ็ดปีอ่ะ คนไหนที่เป็นเพื่อนเรามาเป็นเจ็ดปีแล้วแบบโห อยู่มาตั้งแต่รุ่นที่แบบว่าเรามีทั้งความรัก เราทั้งอกหัก เราผ่านร้อนผ่านหนาวมาก แล้วไอ้เพื่อนคนเนี้ยอยู่กับเรามาเจ็ดปีแล้ว กำลังจะเข้าสู่ปีที่แปด เก้า สิบแล้วคนนี้แหละจะเป็นรักแท้ของคุณนะ ลองมองคนใกล้ๆดูนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นคู่กันอยู่แล้ว เราก็เติมความหวานกันให้มากค่ะ หรืออาจบางคู่อาจจะมีความคิดที่จะลงทุนร่วมกันนะ ถือว่าลงทุนได้ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ เจออิทธิพลของไพ่รักอิสระเข้าไป บางคนทำงานนี่ไม่ไม่ใช่งานประจำอ่ะ เป็นงานแบบรับเป็นจ็อบๆ เดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำงานเป็นเวลา ฉะนั้นถือว่าความมั่นคงกับเรื่องงานที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะ เพราะยังไม่ไม่ต้องการเป็นพนักงานประจำ ยังอยากเที่ยวนะคะ แล้วอยากทำงานแบบเป็นช่วงๆเอา ไม่อยากรับผิดชอบอะไรมาก ถามว่ามันดีไหม มันก็ดีกับเรื่องของความสุขนะ แต่ว่าความมั่นคงกับเรื่องงานมันไม่เกิดขึ้นไง ฉะนั้นคนวันจันทร์นี่จะต้องอ่าสร้างงานให้มันเกิดความมั่นคงกับตัวเองนิดนึง ต้องหางานประจำ แต่ถ้าเกิดคนไหนแบบโอ้ยฉันทำงานมาตั้งนานแล้ว เผอิญว่าไอ้งานที่ทำอยู่เนี่ย มันมีโอกาสจะเป็นพนักงานประจำไหม ยังนะ มันยังเป็นพนักงานแบบที่รับงานเป็นจ็อบๆน่ะ หรือทำงานในช่วงระยะเวลาแค่สี่เดือนน่ะ ฉะนั้นตรงส่วนนี้อาจจะต้องแบบสร้างในเรื่องของความเชื่อมั่นให้กับหัวหน้าหรือเจ้าของกิจการให้เขาเชื่อมั่นว่าฉันจะขยันน่ะ ฉันต้องมาทำงานประจำอยู่แล้ว คุณ คุณจะได้ที่จ้างฉันน่ะ ได้ประโยชน์ที่จ้างฉันในประมาณนี้ ต้องทำให้เขาเกิดความเชื่อมั่นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยก็คือนะคะ ค่าใช้จ่ายมากนะ คือ คือเป็นคนที่แบบว่าชอบใช้จ่ายมากกว่าเก็บอ่ะ ฉันต้องระวังนิดนึงโดยเฉพาะพวกภาษีสังคมประมาณนี้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะ มองว่านะคะ ถึงจะมีความรักดีๆเข้ามา แต่เป็นคนที่รักอิสระ ไม่ชอบให้คนเข้ามาก้าวก่ายชีวิตนะ อันนี้แหละมันจะ มันจะทำให้เรื่องของคนที่อยู่ด้วยรู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึก รู้สึกเหนื่อยอ่ะกับความสัมพันธ์น่ะนะคะ แล้วเวลาชอบใครรักใครก็ทำเป็นไม่สนใจแบบนี้นะคะ เล่นตัว อันนี้จะทำให้นะคะ ความรักนะคะ มันจะไม่ลงตัวมากๆเลย แต่ถ้าหากว่าในกรณีไม่ได้เป็นอย่างที่พูดไปเนี่ย คนที่เข้ามาก็ยังไม่เชื่อมั่นกับตัวเราเองนะคะ เรายังไม่ใช่คนที่เขาจะผูกมัดด้วยนะ ฉะนั้นอย่าเพิ่งใจร้อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็อย่างที่บอกแหละ มีสามีภรรยาแต่ต่างคนต่างอยู่ ไม่สนใจใครเลย ฉันกินคนเดียว ฉันไปคนเดียวอันนี้ไม่แฟร์เลยนะ ฉะนั้นส่วนนี้ต้องไปปรับกัน ไม่งั้นน่ะนะ ชีวิตครอบครัวมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ สุขภาพร่างกายก็ปัญหาเรื่องช่องท้องกระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับความดัน แล้วก็อาการเป็นตะคริวค่ะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันจันทร์นี้มีไพ่การเดินทางแหละ ช่วงนี้จะเดินทางมั่วเลยนะ ขออย่างเดียวไม่ ไม่อยากอยู่บ้านน่ะ ไปที่ไหนก็ได้อ่ะ ฉันไปอยู่ไหนก็ได้ แต่ฉันไม่อยากอยู่ในบ้าน ฉันไม่อยากฟังเสียงบ่น เสียงน่ารำคาญ ไม่อยากรับรู้อะไรทั้งสิ้น ฉะนั้นช่วง ช่วงนี้มันจะไปแบบซีซัวเลยนะ ฉะนั้นตรงส่วนนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะ อะไรที่ไม่เกิดประโยชน์อย่าไปให้คุณค่ามาก งั้นชีวิตมันจะลอยชายไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ ไม่ได้มีในเรื่องของประโยชน์อะไรเกิดขึ้นกับเรานะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานว่างงานอยู่ให้ไปสมัครงานเลยนะหรือถ้าทำงานเป็นตัวกลางตัวแทนเป็นนายหน้าอันนี้ถือว่างานจะเคลื่อนไหวดีความขยันสร้างผลงานจริงๆการเงินนี่รายได้ดีเลยนะคะส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดมีคนเข้ามาคุยนะแต่อาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะคะ ก็ต้องดูในเรื่องของความตั้งใจแหละว่าใครเป็นคนที่ตั้งใจมุ่งมั่นกับเราที่สุดนะก็สามารถเลือกได้สามคนนี้อาจจะเป็นคนที่ สามารถเป็นคู่ของเราได้หมดเลยนะคะเราสามารถเลือกได้คนใดคนหนึ่งนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความรักนะคะที่ยังส่งเสริมกันกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจอยู่นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธค่ะถ้าเป็นแม่บ้านศรีเรือนไม่ได้ทำงานช่วงนี้ก็อาจจะเหนื่อยกับเรื่องของความรับผิดชอบบ้านคือต้องดูแลบ้านดูแลสามีดูแลลูกอ่ะอันนี้ก็มองว่าไม่เสียหายแต่ถ้าเราไม่ได้เป็นแม่บ้านศรีเรือนเราทำงานประจำก็มองว่างานยังเติบโตอ่ะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินหรือการบริการนะคะนี่ก็ถือว่ายังก้าวหน้ามากๆค่ะการเงินนี่คือรายได้นะคะยังส่งผลในด้านดีอยู่แต่ความรับผิดชอบเยอะนะก็ไม่พ้นเรื่องของการกินการอยู่หรือครอบครัวนะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดก็มีดวงพบรักที่ดีนะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วสามีภรรยานะคะก็เป็นความรักที่ค่อนข้างช่วยเหลือกันค่ะจะได้ภรรยาที่เป็นศรีภรรยาเข้ามาดูแลนะคนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะเดือนนี้ดีมากๆเลยนะจะมีข่าวดีกับเรื่องงานมีความสำเร็จด้านการเรียนการศึกษาคนไหนนะที่มีความคิดที่จะสอบนะคะหรือ เอนทรานซ์ เนี่ยก็จะได้มหาลัยที่เป็นอันดับหนึ่งรวมถึงการขอทุนการศึกษาต่างๆก็จะมีข่าวดีด้วยรวมถึงบางคนที่ไปเรียนต่างประเทศก็จะสำเร็จบางคนเนี่ยอยู่ในช่วงที่จะไปฝึกฝนอบรมงานค่ะก็จะมีความก้าวหน้ามากๆผู้ใหญ่จะส่งเสริมดวงเป็นอย่างที่สุดเลยนะคะรวมถึงนะคะในเรื่องของคนที่ทำงานนะคะก็จะเป็นบุคลากรที่สำคัญอาจจะมีรางวัลนะคะหรือมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีมากๆค่ะเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักแท้นะคะหรือพบคู่บุญค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีมากๆในช่วงนี้บางคนอาจจะมีข่าวดีด้านการตั้งครรภ์ด้วยเด็กที่จะมาเกิดจะเป็นอภิชาตบุตรนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์ค่ะเดือนนี้มีอิทธิพลของไพ่การเริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะซึ่งถือว่าส่งผลดีค่ะนะเราก็ต้องขยันให้มากนิดนึงนะคะการเงินก็รายได้มาจากงานแต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างในช่วงนี้นะคะส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดก็มีอิทธิพลของไพ่โอกาสที่มีการเริ่มต้นในช่วงนี้นะคะเราก็ต้องศึกษากันไปเรื่อยๆก่อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็มองว่ายังเป็นคู่ที่นะคะส่งเสริมดวงกันกับเรื่องงานนะคะเพียงแต่เดือนนี้อาจจะยุ่งกับเรื่องงานมากจนเกินไปเลยไม่ได้ใส่ใจกันอันนี้ให้ไปปรับนะหรือเติมความหวานกันให้เยอะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ก้าวหน้าแล้วก็มีชื่อเสียงถึงจะมีความล่าช้าบ้างแต่ความสำเร็จหรือชื่อเสียงจะเกิดขึ้นแน่นอนอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะต้องรู้จักสร้างในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆให้ดีด้วยอย่าเย่อหยิ่งเกินไป นะคนไหนมีชื่อเสียงมากๆก็อย่าเย่อหยิ่งไม่งั้นมันจะทำให้นะคะในเรื่องของความก้าวหน้าหรือความรุ่งเรืองเนี่ยไม่อยู่ยาวนานส่วนเรื่องของการเงินรายได้เข้ามาอยู่แล้วแต่ค่าใช้จ่ายยังมากนะเพราะเป็นคนที่มีชื่อเสียงต้องใช้ของระดับ top top นะคะฉะนั้นตรงส่วนนี้นะคะจะต้องควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายด้วยดวงห้ามค้ำประกันค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักกับคนที่มีชื่อเสียงนะหรือคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายค่ะอันนี้อาจจะมีเข้ามาพัวพันส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่ายังเป็นความรักที่ดีนะเพียงแต่ว่าอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะต้องปรับในเรื่องของความสัมพันธ์อย่าทำนิสัยเด็กๆอ่ะไม่งั้นในเรื่องของความรักหรือครอบครัวจะเบื่อหน่ายเพราะมันก็เป็นอิทธิพลของไพ่ที่จะมีปัญหาเรื่องครอบครัวด้วยอันนี้ต้องปรับกันให้มากสุขภาพร่างกายถ้าตั้งครรภ์อยู่ต้องระวังการแท้งบุตรนะคะแล้วก็เรื่องของหัวใจความดันหรือปัญหาโรคประจำตัวต่างๆต้องไปตรวจรวมถึงเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อด้วยค่ะวันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้ก็คือวันพฤหัสบดีนะคะ วันเสาร์นะคะวันจันทร์ค่ะ รวมถึงนะคะวันศุกร์วันพุธวันอังคารแล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ นะมองว่าเดือนนี้นะคะวันสวยทุกวันแหละนะก็สามารถใช้ได้ในเรื่องของการประกอบกิจการงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่จุดเทียนจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่จุดเทียนก็บอกว่างานเกิดโอกาสอาจจะมีการคัดเลือกบุคลากรมาร่วมงานด้วยอาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยอ่ะหลายคนหรือเราแบบสัมภาษณ์งานหลายคนแต่สุดท้ายจะได้คนที่แบบ ได้คนที่ประสานงานได้ดีนะคะแล้วก็นะคะทำให้เรื่องของการทำงานนะคะเกิดการร่วมมือกันนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะไพ่จุดเทียนยังบอกว่าต้องระวังนิดนึงนะการเงินหรือเรื่องของอ่ะเรื่องของรายได้ต่างๆเนี่ยนะคะอาจจะไม่ balance เท่าไหร่แล้วก็ในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆอาจจะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะฉะนั้นยังลักษณะของไพ่นี่มันยังเตือนเรื่องการเงินอยู่โดยเฉพาะเรื่องของการเดินทางต่างๆหรือค่าใช้จ่ายทางไกลเนี่ยค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางมันยังเกิดขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยไพ่แสงสุขบอกว่าคนโสดเนี่ยจะพบรักแบบคลุมถุงชนนะหรือพบรักแบบต้องรับผิดชอบประมาณเนี้ยนะคะฉะนั้นเป็นความรักที่ไม่ได้แบบรักกันแต่เป็นความรักที่แบบต้องรับผิดชอบกันต้องดูแลลูกดูแลครอบครัวอะไรประมาณนี้ค่ะฉะนั้นมองว่าความรักถ้าไม่รีบร้อนมากก็ให้ใจเย็นๆแล้วกันนะคะหรือนะคะจริงๆไพ่ยิปซีบอกว่ามีไพ่ที่จะพบคู่แท้นะฉะนั้นถ้าเกิดเราพบความรักแล้วเราพบคนที่ชอบแล้วนะก็บอกกับผู้ใหญ่ของเราให้ทราบด้วยนะคะว่าเรามีคนที่รักที่ชอบแล้วอย่าถูกจับกุมถุงชนนะคะหรืออย่ารับผิดชอบใครโดยที่เราไม่ได้รักอ่ะนะคะมันจะทำให้ในเรื่องของความรักที่ดีของเราหลุดลอยออกไปนะหรือแม้แต่บางคนเนี่ยรักกันแต่แซงว่าไม่รักกันน่ะอันนี้ก็ต้องแสดงอาการออกมาได้ว่า แสดงอาการออกมาบ้างว่าเรารักกันอยู่นะไม่ใช่ ไม่ใช่ทำตามแต่ผู้ใหญ่หรือทำตามกฎเกณฑ์คือที่อยู่กินกันเนี่ยไม่ใช่เพราะความรับผิดชอบอะนะคะคืออยู่กินกันที่ความรักอะต้องบอกกันให้เข้าใจด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ ก็มองว่านะคะอาจไพ่ออกมายังดูดีอยู่ แต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องของการปวดกระดูกต้นคอนะ แล้วก็ปัญหาเรื่องเส้นเอ็นค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะ สวัสดีค่ะ